มาใส่
เออตัวปึ๊บอ๋อมาเลยมาเลย
อ่าจะไหนกันแล้ว
ใกล้แล้วบ่แม่เอ้ย แล้วแล้วบ่หรือว่าจังไดนี่
ฮะ
เพิ่นโบกแล้วเบิดแล้วบ่
โอ้ยไม่ใช่ลูกก็ยังเลย
ยังบ่
ยังอยู่โดย
เพิ่นยังก่อยผสมปูนอยู่ได้ดีนี่เนาะ
โดยกำลังอยู่หั่นเลย
อืมมัดเพิ่นมัดได้แต่หึงได้นี่
แล้วแต่เฮิงแล้วลูก
เจ็ดแต่หึงแล้วติ เออเอา คุณพี่น้องเอ้ยคุณ ปึ๊บอืม มาพี่น้องเอ้ยคุณ ปึ๊บอืม อ่าตู้น้องนาเพิ่นก็ได้
เออ
คุณเนาะ
เออเออยิ่งไล่โตก็ชุบชุบเรียกว่า
เออ กำลังยุ่มน้ำใส่อยู่นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เออชุบลูก
เอาเด้อแม่เด้อสบายดีเด้อ
โอ้ลืมนะลูกเนาะเออสบายดีลูก
ลืมเด้อเด้อห่าน สบายดีสบายดี
แม่ก็ได้
บังคับพร้อมได้หามเด้อสบายดีเนาะ อ่าตู้ กำลังช่วยสร้างบ่แม่นี่ฮะ
โอ้ลูกนั่นนี่แหละ
กำลังช่วยสร้างอยู่เนาะ
ซอยเพิ่นโดยซอยเพิ่นลูก
อืม ทำที่เฮ็ดไร่เนาะว่าได้กันเนาะ
โดย
อืม อันนี้ฝนตกลงมาก็ใส่นี่ได้ได้นี่เนาะ
โดย
เต็มบ่เมื่อวานนี่
บ่บ่เต็มเครื่องได้
อืมครึ่งบ่
เครื่อง
ตัวแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่ดู
ตัวนี้เฮามันบ่แม่นใส่คาเนาะมันใส่ดินแบบนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อฝนตกเอาทั้งทีน่ะมาใส่
เออช่างตีแบบนี้ได้
อืม
นี่มาบ่มาซุบแต่เนี่ยมันซื่อนี่กะ
เออโตแบบนี้
เออ
เออเออเออ นั่นดีบ่
ได้อยู่เนาะ
อันนี้ลูก
อืม
ทั้งสีตัวสั่นมาใส่
เต็ม
เออตัว ปึ๊บอ๋อมาเลยมาเลย
อ่าจะไหนกันแล้ว
ใกล้แล้วบ่แม่เอ้ย แล้วแล้วบ่หรือว่าจังไดนี่
ฮะ
เพิ่นโบกแล้วเบิดแล้วบ่
โอ้ยไม่ใช่ลูกก็ยังเลยยังอยู่โดย
ยังบ่ เพิ่นยังก่อยผสมปูนอยู่ได้ดีนี่เนาะ
โดยกำลังอยู่หั่นเลย
อืมมัดเพิ่นมัดได้แต่หึงได้นี่
แล้วแต่เฮิงแล้วลูก
เจ็ดแต่หึงแล้วติ
เพิ่นจะกินข้าว
เพิ่นกินข้าว
เออแม่ไปซื้อของกินเห็นบ่ซื้อของกินโอ้ยลาบ
ชื่อหยังมื้อนี่ ลาบ
ที่ต้นเพิ่นเนี่ยก็แพงแน่ล่ะลูก
เออ
เออหกสิบ
หกสิบพัน
หกสิบพันอืม
เออ
สุดหนึ่งพัน
พอให้เพิ่นกิน
น้ำต้มก็สิบพันเนาะสามพันเอออันนั้นก็สามสิบ
พอให้เพิ่นกินเนาะอ
เมื่อวานตำแตงกับทอดไข่
ืม ตำหมกแตงทอดไข่
เออเมื่อวานนี่
เออ มื้อนี้เนี่ยหาพากันกินข้าวได้สิเจ้านะ
มื้ออื่น โอ้กินแล้วลูก
กินน้ำกันนะวะ
บอกคนกินแล้วพอแล้วแม่ก็ทงนึง
อืม ถุงหนึ่ง
เออต้มมาแล้วแม่ก็ละบ่มีแล้วนะก็ให้คนที่มันแพงนี่
เออ เออว่าได้ก็ให้เพิ่นกินน้ำสิ้นเจ้าของกินต้ม
โดยโดยเพราะว่า
เอา
คนที่ต้นคนเนาะคนเมื่อยให้ไป
อืม
แล้วนั่นนะมันหมดแล้วก็แล้วได้
อืม
เออหมดแล้วก็หาหน่อไม้ช่วยกินแล้วบ่าบัดนี้เออ
เออมีหน่อไม้บ่
โดยแม่จะไปหาหน่อไม้มื้ออื่นหั่น
มื้อนี้บ่
คันเพิ่นมาเพิ่นสิมาอยู่บ่มื้ออื่นนี่เนาะ
มาอยู่หรือว่าเนาะ
จ้ะ
หรือว่าจังไดล่ะ
เพิ่นไปเฮ็ดนำคนมาจักมื้ออื่น
เดี๋ยวเราจึงว่ากันอีกเทื่อว่าคันว่าเพิ่นมามื้ออื่นเราจึงว่ากันอีกเทื่อเนาะ
โดย โดยลูก
อืม
เอาพ่อละลูก
อืมเต็มแล้วเก่งก็ดีนี่เนาะ เออ
กินนี่
เดี๋ยวพี่น้องเอารถมาจอดไว้ห่มนี่เนาะหามัน
เออบ่
มันนั่นน่ะนั่นพี่น้องเอ้ยอืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ก็กอย กอยปูนน้ำแม่นบ่ช่าง
ฮะ
กอยปูนบ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่น
เออ
มาปูนอยู่
บ่ได้ก็มามาปูนไว้เนาะ
มาแล้วก็เท่เลย
เออ มือนี่เป็นจังไดมือนี่มาอยู่บ่มือ
บ่ได้มาแล้วมีแต่มาอยู่มามั่งแบบ
มามั่งแบบไปซื้อเนาะ
แม่น
แล้วก็ไปเฮือนชาวฝนแม่นบ่
เพื่อนมวย
เฮือนน้องมวยบ่ เออพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ามื้ออื่นนี่ก็คือสิบ่ได้มาแล้วจนเท่าพุ่นได้เนาะมีงานต่อพุ่นได้เนาะ
พูดแล้วดินเขาแล้วพูดแล้ว
เอออ่ะตัวนี้นี่ติเนาะนี่เนาะ
แม่น
อ่ะตัวนี้เราก็มาสืบต่ออ่าในตัวนี้อีกพี่น้องเอ้ย
เอาดิน ถ้าดินเขาแล้วจึงจะได้มา เท
เทคานตัวนี้เนาะ
เททางทางกลางแล้วก็อัด
เออ โอ้เทคานทางกลางพร้อมแม่นบ่
แม่น
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย ก็คือว่านี่เนาะคือเมื่อวานนี้เนาะพอพี่น้องก็ได้ อ่าพากันซื้อ อ่าดินเฮเนาะอ่ากับเปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้ก็ได้เป็นเงินของผู้ใหญ่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ทั้งรถเพิ่นก็เอาดินทรายมาส่งอีกเนาะพอพี่น้องอ่าดินทรายมานำแน่ อ่ามาตอนแดงเมื่อวานนี้เลยนะ อืม ก็พอดีว่าเมื่อวานนี้ก็ออกก่อนพี่น้องเอ้ยตอนเพิ่นมาถอกดินทรายก็เลยบ่ได้ อ่าอยู่นำเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยไอ้กลุ่มกลุ่มกลุ่มแล้วพี่น้องเนาะอ่า คือสิสุกแล้วนี่เนาะกินข้าวมาแล้วเนาะ อืม
เอออันนั้นนี่ว่าแม่ก็ได้
โดยโดย
โดยนะ
โอ้ยมีแนวมาต้อนได้มื้อนี้เอาเอาตัวนี้ก่อน
โอ้
ก่อนสิกินก็แบบว่าเฮาล้างน้ำได้มันเมือกเลยอืม
โดยสบายดีลูกเอ้ยขอบขอบใจหลายๆแล้วลูกเด้ออยู่ดีมีแห้งบ่จิตเอ้ย
โดยโดย มา โดยโดยเขาเอิ้นว่ามาหยังก็
คือว่าแล้วเนาะมักตาลเนี่ยลูก
หมักตาล
เออแบบว่ามีของผักตลอดลูกเอ้ย
อืม อันนี้นี่ทั้งลูกสาวเจ้าได้นี่ได้
คือว่าก็ได้ บ่โอ้ย
อ่าเพิ่นเอ้ยเมื่อให้แม่อุตสาแน่ว่าซั่นได้
โดยโดยให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออย่างไรก็ได้ลูกเต่านั่นแหละอยู่พุ่นนั่นแหละ
<laughs> เอ อเพิ่นพันให้ได้นี่ อยู่เฮือนเอง
โอ้ยโอ้ยอืมจังใดก็ได้อยู่ดีมีแห้ง
อ่าของลูกเองนี่แหล้ว อ่าพันให้
นางมีนาเนาะ
แมน
โอ้ย ขอบใจหลายๆลูกเด้อ
<laughs> โดยโดยโดยเอาอืมมาเบิ่งกินข้าวเฮาบาดนี่ก็ได้ไปสิได้ชุกแล้วบ่นี่ฮะ
ได้ก็ได้ สุกเลยลูกให้เด็ก
วุบไป
ป้าดิเด้อ
ไปเลยบ่บ่ปีนบ่
บ่ได้บ่ได้เลยลูก
บ่ปีนบ่
ปีนแล้ว
เออต้องปีนเนาะแม่นบ่
ปีนปีนปีนแบบนี้แหละนี่เด้
อืมต้องปีนแบบนี้ <laughs> อืม
โดยอย่างน้อยก้อนลูก
ต้องปีนกูเทื่อ
แต่เราบ่ได้กินอีกบ่มีบ่อนหนึ่งเด้หนึ่งใบเดียวก็แล้ว
เออ ถึงไว้แล้วก็แล้วเนาะ
แล้วเอาปิดไว้ตุ้มไว้นะ
อืม ตุ่มไว้ก่อนมาสั่นพี่น้องเอ้ย
ฝนตกน้ำลงมันยากได้ป่ะนี่
เออแม่นน่ะแหละ
เออปนรถแม่อีเด้เออ
เอาจูบนหันพอแห้งดีหลุดเนาะ
โอ้ยบ่ให้เว้าได้ลูก
ไม่ว่าเอาติ
น้ำหมอกน้ำมันมันก็บ่ได้ได้
พอแห้งนี่เนาะเออ โดยโดยโดยเอา
หากิน
ทั้งแต่พอเพิ่นมาแล้ว
กินได้
เออเป็นจังไดเมื่อวานนี่ไปใช้เมื่อวานนี่
โอ้ยบ้านนี่ข้าเบี้ย
ขาเวียกบ่ เออเอาเอาน้ำถอกฉันว่ามันจะมันเมือก
เออทอกไว้ทอกไว้
หืม หมักตาลหมักตาล
เอามาตานลูก
อืม
อันนี้ไปให้คนสองคนน่ะนะ
อืม
บ่บ่บ่ได้ไปให้บ่ได้กินได้
ได้คือกันเนาะ เขาถือมาแต่มันคือเอาเนี่ยเนาะมันถือมัน เอออัพแล้วเนาะมันฮ้อนเนาะ อืม ปาโจ
แกะอะไรวะ
แกนี่ไหนเอามีดนะครับเอามีดนั่นเนาะเนาะ
มันบ่มี
บ่มีมีดบ่น่ะ
เสียแล้ว
มีเสียเลย โอ้ยเนาะเอาบ่วงก็ได้หั่นบ่วงแกะเอาเนาะ อืม เออเจ้า
คนทำนี่นะ
เออเออแบบนั้นแหละบ่วงปาดไปแบบนั้นแหละแล้วก็ล่างอย่าลืมบ้านล่างบ่วงเด้อ อืม
เออล่างแล้วบ่ฮะ
ปาโจ จะสบายดีค่อยได้บ่ยังได้เจ้านี่เนาะ
เนาะ
ยังได้สบายดีสบายดีเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
มานำกันสามสองคนเนาะ
อืม
สองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ บุงบ่วงขูดเอาอ่า
เอา
ปอกคนอื่นปอกอื่นไป
ได้ไหม
อืม
ไปกินเด้อ
เออปอกคนอื่นไป
อืม
เย็บ
เย็นๆเนาะโอ้มื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเลยมื้อนี้เนาะ เออ
นั่นนี่มันเป็น
ไปกินน้ำเด้อ
ความหน้าความตาแหละ
อ่า
<laughs> มาหาเด็กแม่อุตสาหนี่เนาะ
ไก่ไก่ไก่
อืมหลายดี
นำลูกนำเต่าเนาะ
อืม
มาเลย
มาหาเด็กก็ได้
มากระโพดแล้วนี่
พูด
มันก็พูด
แต่งัว
มันก็พูด
และเลี้ยงไงอ่าเฮ็ดช่วยกันบัดนี้
เนี่ยสูงไว้เนาะ
หาเงินช่วยกันเฮ็ดเวียกช่วยกัน อืม
อืม
เอ
อืม
อ
เอาลูกกินแล้วป่ะนี่
โอ้ยกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
อืมเนาะสูงนะเออ
อืม ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ
เนาะ
อืม
ให้บ่จิต
ว่า
จะไปถอดคานบ่มันนี่
มีบ่มีถอกบ่มื้อนี้
มีถอดได้บ่นี่
โอ้ยเนาะถอกได้อยู่บ่เนาะเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งซะเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะว่าเพิ่นเป็นจังใดเนาะ
ถอดได้อยู่บ่
เอ่อมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวได้บัดนี้เนาะ
เออโตเนาะคืออันนี้น่ะคือทางเพิ่นมัดเนาะพ่อพี่น้องมัดมือ มัดมือนี่เพิ่นก็เพิ่นสิเทมื้อนี้แหละนี่เนาะมัดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นเขาเปรียบกับคักเนาะพ่อพี่น้อง ปะโตบัดมื้อวานนี่บัดมีแต่ ตัวนั้นเนาะตัวนั้นมาพี่น้องเอ้ยตัวนั้นมาเมื่อวานนี่เนาะ อ่าบัด อันนี้บัด โอ้มือเดียวเลยนี่เนาะ ปะโตแล้วอยู่บ่ช่างมื้อนี้เทมื้อนี้แล้วบ่คือหลายแท้ บ่คือหลายแท้ล่ะ ปะโต ธรรมดานี่เนาะ แม่นบ่ <laughs> โย เออ
เพราะว่าห้องตัวนี้มันก็แล้วแหละ
แม่นบ่ เออโยเบิ่งคือยาวหลายห้องอยู่สิดอก โอ้แล้วเนาะ เออเก่งดีสิพี่น้อง ตาจูไวอยู่ได้มัดนี่เนาะ มัดรอบเช้าเลยพี่น้อง เข้าแบบเลยประชัน ตอนนี้ก็กำลังพี่น้องเอ้ยกำลังมา มาปูนอยู่เนาะอ่ากำลังมาอยู่
มันมาแล้วบ่แบ่นะ
อืม ตาจู
เสียไปซอง
โอ้
ปล่อยออกเบิดเลย
จังไดก็คือว่าพี่น้องเอ้ย รอรุ่นรอชมไปเนาะตอนนี้ทางเพื่อนเมอุตสาเพิ่นก็กำลังเนาะกำลัง อ่า ใกล้แล้ว กำลังสีเท ก็คือสีประมาณนี้คือตะปูนี่มีความหมายแล้วตะปูนี่เนาะเบิ่งครั้งแรก
รับมันเลย
นะครับบ่ <laughs> เออ โอ้เพิ่นมีสูตรของเพิ่นเนาะอันนี้ก็ได้ มีระดับของมันเทผู้ดีเพียงผู้ดีเพียงนี่เนาะ
เรื่องตะปูนะ
เพียงแต่ปูตะกะยาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เขาต้องมาเทเอาตัวนี้บ่
อืม
เออ ปะโตเนาะยังทั้งหน้าเนาะจนกลัวจะได้ดินเนาะพอเนาะ จนกลัวจะได้ดินมาถมเข้า แต่ว่าคือ
แต่ว่ามันจะทันบ่หรือบ่ดินนี่
ดินนี่คือเฮายัง มันมันคือคือแบบที่ได้เนาะฝนตกเนาะ
มันฝนตกเขาบ่เขาบ่ตก
อืม
เขาบ่อยากตก
ถึง ถึงช่วงฝนเนาะมันมันอยากมันยากเลย
จกไปแล้วก็มันก็บ่มีคนรถเขาแล่นเขาบ่อยากแล่น มันลม
มันยากเนาะ ยากอยู่ในช่วงนี้นะแต่ขนาดรถเฮรถทรายนะคืออยู่ทางบ้านลูกนะมันเขาก็ยังอยากแคะได้
แค่แล้วก็มันฝนตก
แคะได้
มึงบ่เคยเขาบ่เขาได้นะ
คือ ช่วงนะเฮ็ดเฮือน เฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮือนถึงยามผล อ่าย่างละครึ่งนี่ สองล้าน
อืม
พอรู้ว่าแพงดีดีว่ะหักเอาเลยเฮ็ดจังได๋ล่ะ
เขาบ่ได้อยากไปให้เจ้าไร
แม่นแม่น
เจ้าก็อยากเฮ็ด
แม่น สองล้านก็จำเป็นต้องเอาบัตรคันสิท่าบัตรคือสิว่า อ่าช้าเวลาไปอีก
แก แกยาวช่างและช่างเขาบ่อยากเฮ็ดแต่มันแล้ว
แม่นแม่น คืออยู่ในช่วงเฮ็ดกำแพงเนาะบ่ใช่เฮ็ดกำแพงเฮือนนั่นแหละตอนนั้น มันสิช่วงนั้นยามฝนแน่มันเปื้อน เขาขี้งอมา เอาซะ สองล้านก็ได้เว้าให้เขาได้เอาให้เขาคือว่าหั่นแหละ
เดี๋ยว
อืมเอานั่นแหละพี่น้องก็ถือว่า มื้อนี้เพิ่นว่าแล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง แล้วได้เพิ่นว่าได้ เออ <laughs> โอ้ยเนาะเก็บอุปกรณ์อุปกรณ์ได้บัดนี้เนาะ อ่าบุกต่องานใหม่ ครอบครัวใหม่อีกทางนั้นได้ซะเป็นจังได๋ใกล้สิแล้วแล้วบ่ตัวนั้นน่ะ ขั้นตอนไหนตัวนั้นน่ะพ่อ โบกโอ้โบกไปซั่นพี่น้อง เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ย งานหลายเนาะ ว่าแล้วก็คือ ทั้งสร้างเพิ่นเล่นทั้งนั้นแน่เล่นทั้งนี้แน่บัดอันนี้บัด ไว้ไว้เทพื้นเนาะตัวนี้เนาะ อ่าวันนี้ไว้เทพื้นตัวนี้มันเป็นขี้ดินเด้ เป็นนะดินแห่ปนกับขี้ดินทรายพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาไว้เทพื้นซะตัวนี้ก็ได้เนาะ พาโจ กำลังมาพี่น้องเอ้ยเอารอรุ่น อ่ารอชมเบิ่งเนาะอ่าว่าสิเป็นจังไดก็ถือว่ามื้อนี้มานำกันสองคนกับบ่แสนเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ก็ ถือว่า อ่าเอ้าคือเก่าย่านฝนสิตกอีกอยู่มื้อนี้เนาะ
แน่นอนบ่จิได้
เรียบร้อยไหมเอ้ย
เออไม่ได้
เอาบ่คุ้มเนี่ย
คือยังเว้นอยู่ขึ้นหนึ่งเข่าเลยนี่สองโมงเนาะ
อ้าว วัดยันคนตกเลยลูก
ย่านฝนตกดิ
โอ้แล้วก็แล้วไปแต่ลูกเอ้ย
ก็
มันตกแล้วก็สบายได้
ตัวแรกน่ะกินอยู่บ่ล่ะ
โดย
เออ
ได้ อืม
โต
เดี๋ยวแล้ว
ซื้อมาใหม่เลยนี่
โดยสิบห้าพันนะลูก
เจ้าบ่ซื้อนี่
โดย
สิบห้าพัน
เออสิบห้าพันอยู่ชวันสิบสอง
เออ
อยู่ที่สิบห้าอืมคนกินกับไรได้
สิบห้าพันเปอร์เซ็นต์พี่น้องเลย
มันธรรมดาได้
โอ้ บ่ธรรมดาเนาะ
อืมยาเฮ็ดยังก็กินกับไรหมดแหละปะ
อืมแม่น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 
เออมันใครมันใครผักยังกินกับไรเนาะ
แนวมันแนวมันแนวมัน อืมขายผักขายมีแล้ว
โดยฉันเล่นมันหนาเลยที่นาคุณปะ
อ่าเขาต้องกินกำลุงกำไร
อาจจะเกิดขึ้นอะไรก็ได้ไม่ได้ขึ้นได้ขาย
อืมทานเฮาเอามาเดี๋ยวเฮามีบ่ทานเฮาน่ะ
โอ้ยฮะเด้ก็ซื้อสามสิบห้าด้าน
ซื้อบ่เฮ็ดทานซื้อทานดิ
ซื้อแล้ว ซื้อแล้วหมดแล้วลูกกระสอบใหญ่งามหมดแล้ว
เบิดแล้วดิ เออ
ซื้อสามสิบห้าเด้
โดยโดยโดย
หาลงเครื่องแล้วอ่ะนะเครื่องแล้ว
สามสิบห้าพัน อืม
เฮ็ดฐานไม่ได้เฮ็ดฐานซื้อได้แล้วลูกเอ้ย ซื้อบัดนี้ฮะ
ซื้อทานก่อนเนาะช่วงนี้เนาะ เฮ็ดจังได๋ซะพี่น้องเอ้ยยังคลุกคลนเบิ่ง นำทางสร้างนี่แหละเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานเนาะว่าได้ก็ได้
ซื้ออะไรก็ซื้อมาได้บาทนี่
อืม นี่แหละพี่น้องนี่เด้
ก็ได้ นักชีวาอย่างไรเนาะ ยาเลยไป
อืมอืม
หนึ่งบอกหนึ่งวันก็ปิดไว้ซะก่อน
เออ
แมลงคอยล่าง
บ่ได้ค่อยล้างเนาะ
เออจังได้ก็ได้ แต่นี่ก็อุ่นไว้ซะก่อนลูกเอ้ยนี่
อืม มายังอันนั้นน่ะ
โอ้ยก็ไปป่าเพิ่น ซื้อมาแล้วลูก
มุกไปซิวอ้าวของว่าแสนเพิ่นหั่นบ่โอ้โตซ้ำนี่มือนี่มือนี่ได้ใหญ่อยู่ได้ล่ะ
เออนั่นจึงว่า โอ้ไปชิวไปแสนเพิ่นน่ะลูก
อันนี้มันบ่
แม่น
เอ้ย
โอ้บ่ซิว่าฉันไปขันได้บ่คืนนี่
โอ้ย
นี่
คือสิเทเว้านี่เนาะเฉพาะจังฝนตกแห้งเนาะแม่เนาะ
อันนั้นแล้วยังว่า
เฉพาะจังฝนตกแห้งคือมาแสนไปหาก้าน
ไปขันเอาแถวอัน
ไปสุกไปซิวนี่
เออแม่ก็อุ่นไว้อยู่นะ
น้ำห้วยเด้มันห้วยไหม้เด้
เออสิอุ่นบ่
อุ่นนะลูก แม่อุ่นไว้มื้ออื่นเช้าก็อุ่นเด้อว่า
เออ คันหวยใหญ่บ่
ขันห้วยป้าเอาแงงไปตรงเอาดู เอาชื่อมันตัวใหญ่
เออดีแล้วเราได้นะ
ก็เลยมุกมาต้อนติ
เลยมุกมาต้อนเนี่ยจ้า
ขายก็ได้อยู่อันมุกสิพันเนาะ
เออขายก็ได้อยู่มุกพันไปเลยเนาะ
อืม พี่น้องเอ้ยเอาในนี่แหละเนาะ ก็คือแม่นแม่
แม่นหรอเชื่ออยู่ว่าใครว่าเนี่ย
เชื่ออยู่
เออเชื่ออยู่ว่า
เชื่ออยู่บ่เจ้าซื้อเชื่ออยู่บ่เจ้าซื้อ
เออเชื่อว่าใครเชื่อ
อืม อืม นี่เด้ คือในเรื่องปูนนี่เขาก็บอกอยู่ว่าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนะเขาเจ้าบอกเห็นบ่ แม่นแล้ววะ
แม่นบ่
น่ะเอ้านี่เด้ อ่า เป้าหมายนำไส้เนาะซีมังทรายตัวนี้ อ่าไส้สำหรับกอ
เออวันนี้ใช่
อืม
วันนี้ สิมังนี่ทางนึงเนาะ
อ่าซีมังนี่ถังหนึ่ง ทราย
สายสาม
ทรายสามสำหรับกอนี่เนาะ
เอ่อ
อืม อันนี้ไส้สำหรับโบก
โบก
โบกนี่คืออันนั้นเนาะ
คือกัน เครื่องได้นี่
เออ
<laughs> หัวชามได้
ตัวนี้มอดสามตัวนี้เนาะเครื่อง
ชามเครื่อง
อืม
เออหายไปเครื่องนึงเนาะ
แต่ว่าไส้สำหรับที่นี่ยังบ่จักได้บ่
เออ เท่เพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นบ่นั่นเนาะ
นี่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 ตัวนี้มีเลย
เออต้องปูแดงกันบ่
บุญแดงเออเพิ่นบอกในนี่นี่เนาะ
โอ้ยันบ่
แม่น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 เพราะว่า <laughs> แม่นบ่เจ้าว่าเนาะเพราะว่าดินปูนเขียวนี่คือสำหรับก่อแล้วก็สำหรับอันน่ะโบก และเขาเจ้าบ่บ่สนับสนุนเทเนาะ และคือเฉพาะ ปูนอันน่ะ
สำหรับ
อ่าลองเบิ่งอ่ะ
อ่า ยังก่อนนี่เบ้าบ่
อ่า แล้วเบตง
มียังเบตง
เบตงพื้นทั่วไป
น้ำมันหนัก
เอ
ตั้ง
เอาปูนี่ทั่วไป
่อ
อ่า
อันนี้อันนี้
ซีมัง
คู่หนึงเนาะ
อ่าซีมังอันนี้
ซ้ายสอง
ซีมังอันสอบหนึ่ง สมันซีมังหนึ่งสอบ
บ่คู่ต่อคู่
แม่นใช่บ่
อ่าคู่
เอาไปไว้เบื้องนั้นเขาลูก
เออ
ต่อคู่เอาพอเป็นคู่เอาดิ
เป็นใจแล้ว
แม่นบ่
คุณแถวนั้นคุณแถวนั้นคุณ
อืม คู่หนึ่งต่อซ้ายสอง
เออ
เออเออ
คู่
เออ
กินแห่สามคู่นี่นะ
เอ อเฮ็ดแบบนี้เอา
เป็นว่าให้ ให้เอาเอาความหมายไปว่าจ่อๆมันจึงเข้าใจง่ายใช่นะ
เออ โดยโดย
แต่ถ้ามันคือ
มันก็สิอยู่ในแบบนี้พี่น้องสำหรับเบตงเด็กเลยได้นี่เนาะปอตัวแบบแข็งๆเลย คือเสาเลยนี่คือยางละสองเลยเนาะ เฮ็ดเสาเลยนะ เอาถือว่าแล้วเบิดแล้วบ่แม่เอ้ยบัดนี้
โดยแล้วแล้วลูกมีแต่อุ่นปลาชื่ออุ่นไปชื่อไว้
เอ อ เสาเมื่อยแน่บัดนี้เนาะอุ่นแน่
นั่นเรียกว่ากะซอยเพิ่นก็แล้วได้ได้น้ำในก็ได้
อืม ยุ่มเลยแม่นบ่
โดย
ยุ่มช่วยเพิ่น
ซอยเพิ่นได้ลูกเอ้ย
อืม แล้วเนาะมามื้อนี้ก็ทั้งลูกทั้งเต้าเองก็มาอยู่ในช่วงบ่ายๆ ก็ถือว่า อ่ามาอยู่ในช่วงร้อนๆพี่น้องเอ้ยก็มา
เยี่ยมมาก
อัปเดตเบิ่งก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่น
โดย
มาถกดินทรายเนาะแต่ว่าเขาก็ได้จ่ายไปเลยล่ะอืม
โทรเช็คอยู่มื้อนี้ว่าแห่ดินเพิ่นไล่บ่มื้อใด
เป็นจังได๋ดินเด้อเรื่องดินเรื่องดินเข้าบ้านแม่อุตสา
เพิ่น เพิ่นเพิ่นก็บ่ตอบเพิ่นก็บ่ได้ว่าใดๆเลยเพิ่นว่าเดี๋ยวข้อยสิ
อืม
<laughs> ถ้ามีหม้องจบก็สิโทรบอกแล้วว่านะ
อืม
เพิ่นผู้มาส่งว่านี่แหละมาทางมาเสียงก็เพิ่นเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ได้คำตอบคือกันบัดนี้ว่าเพิ่นสิมาส่ง
อืมบ่เสียงก็บ่ได้คำตอบคือกัน เฮ็ดจังได๋เด้แม่เอ้ยบัดนี้
มันก็ยากบัดนี้นะแม่
เนาะคือว่าจัน
เฮาสิไปขุดดินอยู่ไสบัดนี้
ไปย่าเหรอลูก
หึ
ไปย่าว่ะ
เอาเฮือนก็บ่แล้วแล้วก็อย่า
บันไดก่อนลูก
บัดไล่ก่อนบ่
โดยใจเย็นนั่นแหละ
ถ้าว่าเฮาบ่ได้
เออ
ถ้าว่าเฮาบ่ได้เอาดินถ้าว่าเฮาบ่เอาดินเข้านี่มันเฮ็ดหลังคาบ่ได้
โดยแม่แล้วลูกแม่แล้ว
อืม
แต่ว่าได้แต่ในว่าเฮาเทอยู่นอกแหละ
ต้อง
เฮาเอาคนเอาเอาเข้าเองที่นะแต่มันก็สิยากหม้องเทอีกว่านี่
อื ม
แม่แล้วลูกยากได้
เออ แล้วเราต้องรอซะก่อนรอจังหวะก่อนเนาะ
ต้องรอ ต้องรอรถนี่คือเขาเจ้าหันดังเขาเลยแม่นบ่นี่
แม่น
โอ้เก่งดีเนาะ อืม
มันก็เต็มไว้มันก็ง่ายกว่ากันน่ะนะเฮามันก็บ่แพ้เรือแพ้ปานใด
อืม
อันว่าเท่าอยู่นอกหนู
อืม
โอ้ท้องน้องคนเข้าเนาะ
พอแห้งเนาะ พอแห้ง
อืมโดยโดยเบิ่งให้สร้างเพิ่นนั่นน่ะบ่ปัน ผมก่อนเด้อพี่น้องผมก็นี่เพิ่นมาแล้วผมก็นี่เนาะเออผมก่อน กำลังอันน่ะคารนอยู่ เออเด้อ ปึ๊บอ่าหดน้ำเรียบร้อยเนาะต้องหดน้ำให้มันยึดคือว่าน่ะติเอาน้ำมัดเคินว่ะ ฮึบ เออ ยังสืบต่อเนื่อง ในการ เทคานเสาบ้านแม่อุษาเพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ยังบ่ทันแล้วแต่ว่าทางสร้างเพิ่นฟันธงว่ามื้อนี้ให้แล้วเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง อ่าตัวสามคนสามสหายอยู่ทางนั้นก็เฮ็ดกันอยู่แม่นบ่ทางนั้นก็เฮ็ดคือกันเนาะ อืม เฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ยเพิ่น อ่า อืม เออ ว่าแล้วก็เทื่อเทื่อได้วิ่งเอานี่เนาะค่อยโกยเอาแบบนี้นี่เนาะ ถ้าเฮาโกยบัดเดียวเลยนี่ฮะ
ก็ว่าเดียวเขาเทมันน้ำมันก็ได้คือกัน
มันมันแบบสั้นบ่
บ่บ่มันห่างแล้วบ่อยากให้มันเชื่อบ่ให้ปูนออกหลาย
เอ อ เออแต่ว่าคือคือประเภทพวกเฮาเทพื้นนะเฮาปูแช่บัดเดียวโลดน่ะเนาะ เออเอา คุณพี่น้องเอ้ยคุณ ปึ๊บอืม อ่าตัว เข่งคักปัญญัง ภายในคืนเดียว มันคงเลยพี่น้องเอ้ย ในเรื่องปูนนี่เนาะ อืม โอ้ คือว่าใส่ใส่หลาย
ตักต้นก็ใส่
อืม
มันยกมือ
เก็บกระสอบไว้แม่เอ้ยแล้วว่าจะอยากเฮ็ดทาน ยังสิเฮ็ดอยู่บ่แม่ทานน่ะ เก็บไว้ก่อนเนาะเก็บไว้ก่อน ช่วงนี้ยังไปไกลจากบ้านจากเฮือนบ่ไล่ได้พี่น้องเอ้ย อ่าต้องเบิ่งสร้างเพิ่นนำพร้อมหั้นแหละอืม ล้อผสมปูนเท่านี้ก็ต่างหากเลยเนาะ อืมคือใส่แต่ล้อผสมปูนอย่างเดียวเลยนะ อืม ปึ๊บ มาพี่น้องเอ้ยคุณ ปึ๊บอืม <laughs> เนาะเอาเอาเอา คือสีประมาณนี้แสเนาะพ่อพี่น้องเลย อ่าทำพิธีเล่นก็จะได้จบคลิปก่อนเนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่าอัปเดตให้กับ เอฟ ซี เบิ่งเทื่อละขั้นตอนขั้นตอนพี่น้องเลยก็ถือว่ายัง บ่ทันได้แล้วเลยอ่ามันนี่ก็ได้ที่ละเดียวอัปเดตให้กับ เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อเนาะอ่าตอนนี้ก็ทางสร้างเพิ่นก็กำลังตั้งจิตตั้งใจ ในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องจังไดก็มีแต่ว่าสู้ๆเด้อเนาะเบิดสุขุสุคน แล้วก็ ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางผู้รักผู้ใหญ่ ทาง บ่อแสนเพิ่นเนาะ ที่ว่าสดช่วย มาเนาะพ่อพี่น้องในครอบในครัวของแม่อุษาเพิ่นจังไดก็คือว่าเด้อเอาเด้อแม่เด้อสบายดีเด้อ อ่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อ